สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาดูนะครับบรรยากาศ เช้าๆนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พายุเข้านะครับ พายุเข้าที่ มุกดาหารนะครับอำเภอดงหลวง นะครับบ้านกกตูม ครับ มาดูสภาพทุเรียนของเรานะครับเกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอด ดูนะครับ โดนลมนะครับลมมาจากทางโน้นนะครับ โดนลมนะครับสภาพ เกือบหักนะครับเกือบหัก ถ้าไม่มีพวก ต้นอ้อยต้นมะนาวนะครับบังลมไว้นะครับ ถ้าโดนลมโดยตรงนะครับน่าจะหักไปเลยนะครับเมื่อวานนี้พายุแรงมากนะครับลมแรงนะครับ ลมแรงนะครับ ต้นทุเรียนจนเอ็นไป อีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ครับใบกำลังแตกยอดงามๆนะครับ ถ้าหักมานี่ก็น่าจะเสียดายนะครับแต่ โชคดีนะครับที่ไม่หักนะครับมันจะเอ็นไป นะครับลมแรงนะครับได้ พวกต้นอ้อยต้นมะนาวนะครับเป็นที่กันลมนะครับ ต้นนี้ก็ไม่หักนะครับ ต้นนี้ก็โดน ได้ที่กันลมนะครับเป็นต้นมะนาวกันลมไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนก็จะ เอ็นนิดนึงนะครับ เอ็นนิดนึง โดนลมนะครับเมื่อวาน จะเอ็นไป แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับไม่เสียหายไม่หักนะครับ ฝักทองครับ กำลังงามเลยนะครับ ฟักทอง กำลังเจริญเติบโต งอกงามนะครับ นี่ ปลูก รอบๆทรงพุ่มของทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ทุเรียนกำลัง ใบกำลังแตกยอดงามๆเลยนะครับ ดีนะครับที่ไม่หักนะครับเมื่อวานนี้ พายุค่อนข้างรุนแรงนะครับ ฟักทองงามมากนะครับ จะได้น้ำได้ปุ๋ยจากต้นทุเรียนไปนะครับก็งอกงามนะครับ ส่วนต้นมะนาวก็เขียวนะครับ ได้น้ำฝน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ นะครับพาเพื่อนมาดูนะครับต้นทุเรียนเช้าๆนะครับบรรยากาศหลังจาก โดนพายุไปเมื่อวานนะครับก็ ไม่หักนะครับไม่หัก แต่ก็ มีการ เอ็นลู่ลม ได้มะนาวเป็นที่ บังลมให้เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้น่าจะ โดนเยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า ต้นมะนาวอยู่ค่อนข้างห่าง จากต้นทุเรียนนะครับก็จะโดนลมโดยตรงนะครับลมมาฝั่งนี้นะครับ โดนนะครับ ต้นนี้ก็โดนลมเข้าไปเต็มๆนะครับ มีหักไปกิ่งหนึ่งนะครับมีหักไปกิ่งหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ไม่เป็นอะไรมากนะครับต้นนี้ก็จะ สูงชรูดไปนิดนึงนะครับ ตัดยอดแล้ว2 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ น่าจะสูง สู้กับมะนาวอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> กำลังแข่งกัน นะครับ ครับดีแล้วที่ไม่หักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับพาเพื่อนมาดูนะครับ บรรยากาศ หลังจาก พายุเข้าเมื่อวานนะครับ หลังจากพายุเข้าเมื่อวานก็ ปลอดภัยดีนะครับต้นทุเรียนของเราก็ปลอดภัยดี ไม่ได้เป็นอะไรมากมายแค่โดนลม แล้วก็เอ็นลู่ลมไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆ ที่ช่องเกษตรไทยภูจะอัปเดต ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ปลอดภัยดีนะครับต้นทุเรียน โดนพายุเข้าไป ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ต้นนี้ปลอดภัยดีนะครับ เพราะมี ที่บังลมรอบด้านนะครับ